สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่ สวัสดีค่ะเด็กๆคะ เรามาพบกันอีกครั้งในวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้วันอังคารซึ่งเป็นใบงานที่ สิบสอง นะคะ เด็กๆคะ เป็นยังไงบ้างคะ ใบงานเมื่อวาน ง่ายใช่ไหม วันนี้ก็ง่ายเหมือนกันค่ะ คุณนุ่นสัญญาเลยนะคะ ว่าใบงานของเราจะไม่เยอะแน่นอนค่ะ อีกอย่างหนึ่งแบบฝึกหัดนะคะ ที่คุณนุ่นได้แจกไปให้ ให้เด็กๆฝึกอ่านฝึกทำนะคะ กับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ใครที่ยังเขียนตัวหนังสือไม่ตรงบรรทัด พยายามปรับตัวหนังสือให้เล็กๆลงนะคะ อ่า เพื่อที่ง่ายและสะดวกในการเขียนกับเด็กๆนะคะ อ่า ใครที่ปวดมือ แนะนำวิธีทำยังไงนะคะ แล้วก็ขยำขยำมือ วางดินสอลงแล้วก็ขยำขยำบิบมือ หรือเราจะไปดื่มน้ำ หรือเราอาจจะเอ้ยพักสักนิดนึง แล้วเราค่อยกลับมาเขียนต่อได้ค่ะ แต่คุณนุ่นอยากจะให้เด็กๆทบทวนเสียงพยัญชนะกอไก่ถึงฮอนกฮูกทุกวันนะคะ เพื่อที่เราจะได้ไม่ลืมนะลูก ฝึกเขียนพยัญชนะกอไก่ถึงฮอนกฮูกในแบบฝึกหัดของคุณนุ่นได้เลยนะคะ ในแบบฝึกหัดของคุณนุ่นเขียนไม่เยอะนะคะ เขียนวันละครึ่งหน้าก็ได้ อีกวันหนึ่งเขียนอีกครึ่งหนึ่งก็ได้ ทำไปเรื่อยๆเลยค่ะเด็กๆคะ ไม่ต้องรีบทำ ไม่ต้องรีบร้อนจนเกินไปนะคะ ส่วนเอกสารประกอบวิดีโอนี้เกี่ยวกับเรื่องราวของสระอุ ซึ่งแน่นอนค่ะ เด็กๆจะต้องทำทุกวันนะคะ ถึง เราจะไม่ได้เจอกัน เด็กๆก็อย่าลืมทบทวนนะลูก อ่า สำหรับใบงานที่ สิบสอง วันนี้นะคะ อันดับแรกเราจะมาช่วยกันฝึกอ่านนะคะ ประสมคำกันก่อน ก่อนที่เราจะไปทำใบงานนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปฝึกอ่านกันเลยค่ะ เด็กๆคะ เด็กๆเปิดใบงานที่ สิบสอง เลยค่ะ นี่หน้าตาของใบงานที่ สิบสอง เป็นแบบนี้เลยนะคะ เด็กๆเด็กๆเห็นสังเกตเห็นนะคะ ที่คุณครูอธิบายไปข้างต้นคลิปตะกี้แล้วบอกว่า วันนี้มีอยู่สองบรรทัดที่เด็กๆจะต้องเขียนลงไป เพราะฉะนั้นเด็กๆจะต้องตั้งใจเรียนนะคะ ก่อนที่เราจะเขียนนะคะ เรามาฝึกอ่านกันก่อนเลยค่ะ วันนี้จะได้ทำอยู่สองอย่างนะคะ เขาให้เขียนคำที่มีสระอุ กับให้เติมคำลงในช่องว่าง เรามาฝึกอ่านกันนะคะ แล้วเราจะทำได้ค่ะ อ่ะ ก่อนที่เราจะ ฝึกอ่านสะกดคำเด็กๆเห็นพยัญชนะตัวเล็กๆข้างบนนี้ใช่ไหมคะ ที่เป็นแถวเลย ดูนะคะ เราจะเริ่ม จากพยัญชนะตัวจอจานค่ะ คุณนุ่นจะแนะนำพยัญชนะก่อนดีกว่าเนาะ มีจอจาน บอใบไม้ ขอไข่ สอเสือ งองู ชอช้าง ดอเด็ก หอหีบ ตอเต่า แล้วก็ฮอนกฮูกนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาฝึกอ่านเสียงพยัญชนะกันค่ะ จอ บอ ขอ สอ งอ ชอ ดอ หอ ตอ ฮอ อ่า ต่อไปนะคะ เราจะมาฝึกอ่านสะกดคำกันค่ะ เด็กๆอ่านตาม อ่านตามคุณนุ่นนะคะ อ่า จอ อุ จุ เห็นไหมคะ คำว่าจอ นี่ก็คือเสียงพยัญชนะของตัวจอจานนะคะ อุ ตัวนี้ก็คือเสียงของสระอุ เมื่อจอกับอุมารวมกันก็จะได้คำว่า จุนะคะ อ่ะ เราก็ฝึกอ่านสะกดคำค่ะ จออุจุ คำว่าจุสะกดคำแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ บอ อุ บุ ขอ อุ ขุ สอ อุ สุ งอ อุ งุ ต่อไป ชอ อุ ชุ ดอ อุ ดุ หอ อุ หุ ตอ อุ ตุ ฮอ อุ หุ อ่า เป็นยังไงคะ เด็กๆอ่านทันไหม ถ้าอ่านไม่ทันเปิดวิดีโออ่านซ้ำได้ ส่วนคนไหนที่อ่านเป็นแล้วอ่านเสียงดังๆเลยนะคะ พี่อนุบาลสองเก่งทุกคนค่ะ อ่ะ ต่อไปนะคะ นี่ฝึกเติมคำลงในช่องว่าง เรามาช่วยกันเติมคำเลยนะคะ เด็กๆหยิบใบงานที่สิบสองขึ้นมาเลย อ่า เด็กๆดูข้างล่างนะคะ ที่มีช่องสี่เหลี่ยมนะลูกนะ เราจะช่วยกันเติมคำนะคะ อ่า เห็นไหมเด็กๆดูค่ะ ที่มีจอจาน ออ่าง จออจอ แล้วก็ ออุอุ ตรงนี้ค่ะ อ่า เด็กๆเห็นไหมเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเราจะไปเลยนะคะ จอ คำนี้อ่านว่าจอ อุ รวมกันได้ คำว่า คำว่าอะไรเอ่ย อ่ะ ได้คำว่าอะไรเอ่ย คุณนุ่นขออนุญาตเฉลย ไม่ใช่เฉลยนะคะ ขอโทษค่ะ คุณนุ่นขออนุญาตเปิดออกมาแบบนี้ก่อนนะ เดี๋ยวเราจะเติมด้วยกันอีกรอบนึงนะคะ อ่ะ อ่านพร้อมกันอีกหนึ่งรอบค่ะ จอ อุ ได้คำว่าอะไรนะ จุ ใช่ไหมคะ มันจะต้องมีจอจาน นำจอจานมาเติม จากนั้น นำแค่สระอุมาเติม เหมือนแบบนี้เลยค่ะ อ่า ใครเขียนถูกบ้างคะ จอ อุ จุ คำว่าจุ เขียนลงไปเลยค่ะ คุณนุ่นจะเฉลยให้ทีละข้อนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สอง บอใบไม้นะคะ เสียงบอนะ บอ อุ ได้คำว่า บุ นั่นเองค่ะ มีบอใบไม้กับสระอุเลยนะคะ อ่า ออ่างตัวนี้เป็นเสียงของเขานะ เป็นเสียงของพยัญชนะกับเสียงของสระนะคะ แต่เราจะเอาพยัญชนะ กับ สระมาใส่เลยนะคะ ก็จะได้บออุบุ คำว่าบุ มีบอใบไม้กับสระอุนะคะ ต่อไปข้อที่สามค่ะ ขอ อุ ขุนั่นเอง ต่อไปค่ะ สอ อุ สุค่ะ สุ สอเสือสระอุนะคะ เติมลงไปเลยนะ ต่อไปค่ะ งอ อุ งุ งุ อ่า มีงองูกับสระอุนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดู ด้านขวามือข้างบนสุดนะคะ คำว่าชอกับคำว่าอุ ชออุ ชุ อ่า มีชอช้างกับสระอุค่ะ เมื่อผสมกันแล้วได้คำว่าชุนะ ต่อไปนะคะ ดอ อุ ดุ ต่อไปค่ะ หอ อุ หุ ต่อไปค่ะ ตอ อุ ตุ ต่อไปค่ะ ฮอ อุ หุ นี่เห็นไหมคะ ให้เด็กๆนะคะ เติมตัวหนังสือสีแดงนะคะ ลงไปในช่องสี่เหลี่ยมได้เลยนะลูกนะ อ่า ยังไม่เสร็จนะคะ เดี๋ยวต่อไปเรามาฝึกอ่านด้วยกันค่ะ นี่ค่ะ ในหน้านี้เขาให้เราฝึกอ่านกันนะ เด็กๆอ่านตามคุณนุ่นนะคะ เริ่มจากกอไก่สระอุนะคะ เด็กๆตั้งใจดูนะคะ ดูนะลูก เราจะมาอ่านพร้อมกันค่ะ กอุกุ ขอโทษค่ะ ต่อไปค่ะ จออุจุ ดออุดุ พออุพุ พออุคุ สออุสุ ชออุชุ ยออุยุ พอลออุพลุ กรออุกรุ ปรออุปรุ ต่อไปบรรทัดที่สองนะคะ ถออุงอถุง มีตัวสะกดแล้วนะลูก อีกรอบหนึ่งนะคะ ถอ อุงอถุง ตัวสะกดเป็นงองูนะคะ อ่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ เขาเรียกว่าไม่ใช่พยัญชนะต้นนะลูก งองูตัวนี้ ตัวนี้เขาเรียกว่าตัวสะกดนะคะ ต่างจากข้างบนนะ อ่า นี่คือคำควบกล้ำข้างบนนะคะ มีพยัญชนะต้นอยู่สองตัวนะ ข้างล่างนี้มีตัวสะกดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นสระอุก็ต้องอยู่กับพยัญชนะตัวที่หนึ่งนะคะ ต่อไปค่ะ ยออุงอยุง ยออุงอยุง ต่อไปค่ะ กออุงอกุง ไม่โท กุ้ง กออุงอกุง ไม่โท กุ้ง ต่อไปค่ะ ผออะกอผัก บออุงอบุง ไม่โท บุ้ง ผักบุ้ง อีกรอบนึงนะคะ ผออะกอผัก บออุงอบุง ไม่โท บุ้ง ผักบุ้ง ต่อไปค่ะ มออุงอมุง ไม่โท มุ้ง มออุงอมุง ไม่โท มุ้ง ต่อไปค่ะ รออุงอรุง ไม่โท รุ้ง ต่อไปค่ะ คำนี้นะ สออุสุ นออะขอนัก สุนัข ภาษาสุภาพนะคะ อ่า โดยทั่วไปเราจะเรียกเขาว่าอะไรนะลูก หมาน้อยนะคะ อ่าภาษาสุภาพเขาเรียกว่าสุนัขนะลูก อ่าเด็กๆเห็นไหมเอ่ยสองบรรทัดนี้พอรู้แล้วใช่ไหมคะ คุณนุ่นจะให้เด็กๆคัดลอกคำว่ากุไปจนถึงคำว่าสุนัขนะคะคำว่ากุไปจนถึงคำว่าสุนัขนะคะเด็กๆคะคัดคำว่ากออุกุจออุดุจออุดุขอโทษจออุจุดออุดุนะคะลงไปในบรรทัดที่หนึ่งนะคะบรรทัดที่หนึ่งจะมีกออุกุไปจนถึงปรอุปรุนะคะ ส่วนบรรทัดที่สองค่ะ ถออุงอถุงไปจนถึงคำว่าสออุสุนออะขอนักนะคะ ไปจนถึงคำว่าสุนัขนะนี่คือบรรทัดที่สอง บรรทัดที่หนึ่งบรรทัดที่สอง ให้เด็กๆเขียนลงไปในใบงานที่สิบสองได้เลยนะคะ อ่าคุณนุ่นให้เวลานะคะ สิบห้านาทีในการเขียนนะคะ อ่าเด็กๆคนไหนทำได้แล้ว ตั้งใจเขียนนะคะ ตั้งใจเขียนลงไปอย่าลืมเว้นช่องว่างระยะห่างช่องไฟเขาด้วยนะคะ ตัวหนังสือของเรางานของเราจะได้ออกมาเรียบร้อยค่ะ นี่คือการทำงานของใบงานที่สิบสองนะคะ อ่ะเด็กๆฝึกอ่านเสร็จแล้วใช่ไหมคะเด็กๆเติมคำก่อนเลยนะคะจากนั้นค่ะ คุณนุ่นมีตัวข้างล่างให้ใช่ไหมที่บอกว่าให้เด็กๆเนี่ยเขียนตามตัวอย่างของคุณนุ่นไปเลยนะคะ เด็กๆเปิดวิดีโอค้างไว้นะคะจากนั้นนะให้เด็กๆนะคะเขียนลงในบรรทัดนะคะในบรรทัดจะมีอยู่สองเส้นใช่ไหมลูกบรรทัดข้างบนบรรทัดข้างล่างเด็กๆพยายามเขียนตัวเล็กๆนะคะจะพอดีกับบรรทัดเลยค่ะ แต่ถ้าเราเขียนตัวใหญ่เราไม่สามารถที่จะเขียนตัวเล็กๆได้ คุณนุ่นก็อนุญาตให้นะคะไม่เป็นไรค่ะแต่เด็กๆต้องทำนะลูก อีกอย่างหนึ่งอย่าลืมฝึกอ่านฝึกสะกดคำไปด้วยระหว่างที่เราเขียนนะคะ เพื่อที่ว่าเด็กๆจะได้ทำได้แล้วเราจะได้ไม่ลืมในการอ่านการผสมคำที่เราเคยเรียนมาด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้วันอังคารวิชาภาษาไทยคุณนุ่นก็ได้เสร็จแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เรียนแค่นี้นะคะง่ายไหมคะลูกง่ายใช่ไหมสำหรับวันนี้คุณนุ่นลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายพบกันในวันพุธนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ